สวัสดีค่ะ ดิฉันนิลนุชทองนิ่ม นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อเยี่ยมชมผลการดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญทุกท่านรับชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นายพงศธรศรีชัย สหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีนโยบายการพัฒนา และปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงาน ตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง การสนับสนุนขององค์กรและการมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน ผู้บริหารหน่วยงานกำหนดเป็นนโยบายเกี่ยวกับการเสริมสร้างสมดุลชีวิตของคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม มีการวางแผนดำเนินกิจกรรม พร้อมทั้งสั่งการเป็นลายลักษณ์อักษรและปิดประกาศให้ผู้ปฏิบัติงานทุกคนรับทราบ การติดต่อสื่อสาร มีการกำหนดวิธีการติดต่อสื่อสารภายในองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ ในเรื่องเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน และอนามัยสิ่งแวดล้อม โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน คำสั่งแจ้งเวียนให้บุคลากรในหน่วยงานได้รับทราบ การตรวจติดตามทบทวนและประเมินผล มีการตรวจประเมินหน่วยงานตนเอง โดยมีคณะทำงานของหน่วยงานตามคำสั่งแต่งตั้ง ทำหน้าที่สลับกันตรวจประเมินหน่วยงาน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง การมีส่วนร่วมของผู้ปฏิบัติงาน มีการเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงานและอนามัยสิ่งแวดล้อม อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของจำนวนบุคลากรในหน่วยงาน ส่วนที่สอง เกณฑ์สะอาดปลอดภัยสิ่งแวดล้อมดีมีสุขนิสัย เกณฑ์สะอาด ห้องทำงานและอาคารสถานที่ มีป้ายแผนผังหน่วยงาน แผนผังหน่วยงานย่อย ติดอยู่ในบริเวณที่เหมาะสม มีการกำหนดพื้นที่ภายในสำนักงาน เพื่อการปฏิบัติงานตามความจำเป็นอย่างเป็นสัดส่วน มีชื่อผู้รับผิดชอบพื้นที่ต่างๆภายในหน่วยงาน แขวนอุปกรณ์วัสดุต่างๆ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงาม หน้าต่างประตูขั้นบันไดราวบันไดไม่มีคราบฝุ่นละออง เน้นความสะอาด อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน มีป้ายหน่วยงานและหน่วยงานย่อยติดตั้งอย่างสวยงาม มีสภาพสมบูรณ์ไม่บิ่นร้าวแตกหัก บริเวณพื้นทางเดิน พื้นที่ต่างระดับ เช่นขอบประตูรางสายไฟสายแลน มีแถบสีบอกถึงความแตกต่างของพื้น พื้นทางเดินมีลักษณะเรียบ มีสภาพดีไม่ชำรุด ขนาดความกว้างของพื้นทางเดิน มีขนาดเหมาะสม มีสภาพดี และสะอาดไม่มีสิ่งกีดขวางตามทางเดินและบันได โต๊ะทำงาน บนโต๊ะทำงานมีป้ายชื่อสกุลพร้อมตำแหน่งผู้ปฏิบัติงาน ติดตั้งอย่างเหมาะสม มีวัสดุอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ หลังเลิกงานมีการจัดเก็บเก้าอี้ เก็บของเครื่องใช้ต่างๆ นำเอกสารเข้าแฟ้มอย่างเรียบร้อย โต๊ะกลาง มีป้ายผู้รับผิดชอบโต๊ะกลาง มีอุปกรณ์ไม่เกินสิบอย่างวางอย่างเป็นระเบียบ จุดรับประทานอาหารว่างมุมกาแฟ มีที่เก็บชุดกาแฟแก้วกาแฟถาดรองช้อนกาแฟชากาแฟ เครื่องทำน้ำร้อนน้ำเย็นกระติกต้มน้ำร้อนมีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ตู้ชั้นเก็บเอกสารสันแฟ้ม ระบุชื่อแฟ้มลำดับที่ของแฟ้ม ดัชนีรายการแฟ้มในชั้นตู้เก็บเอกสาร จัดเป็นหมวดหมู่และมีความสะอาดไม่มีฝุ่นละออง มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบตู้เอกสาร เครื่องโทรศัพท์เครื่องโทรสาร เครื่องโทรศัพท์โทรสาร มีสภาพพร้อมใช้งาน มีป้ายระบุภายในภายนอก และป้ายชื่อผู้รับผิดชอบชัดเจน เครื่องคอมพิวเตอร์ มีการจัดเก็บอุปกรณ์เป็นระเบียบ จัดเก็บสายอย่างเรียบร้อย ถอดปลั๊กและสวิตช์หลังเลิกงาน มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ห้องพัสดุที่จัดเก็บวัสดุ ในห้องพัสดุจัดวางวัสดุครุภัณฑ์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย สามารถหยิบใช้โดยง่าย มีความสะอาดไม่มีฝุ่นละออง มีป้ายชื่อห้องและผู้รับผิดชอบห้อง ห้องน้ำห้องส้วม มีความสะอาดไม่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ มีสภาพพร้อมใช้งาน มีแสงสว่างอย่างเพียงพอ ระบายอากาศได้อย่างเหมาะสม ห้าส มีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day อย่างน้อย สอง ครั้ง โดยนำกิจกรรม ห้าส สะสาง สะดวกสะอาด สุขลักษณะ และสร้างนิสัยมาดำเนินการ เกณฑ์ความปลอดภัย การทำงานที่ปลอดภัย มีแผนการป้องกันระงับอัคคีภัยของหน่วยงาน มีการจัดอบรมการใช้อุปกรณ์ระงับอัคคีภัย และแผนซักซ้อมการป้องกันอัคคีภัย ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิดไฟเครื่องปรับอากาศ เปิดสวิตช์และดึงปลั๊กออกหลังเลิกงาน มีเลขกำกับหลอดไฟฟ้าและแผงสวิตช์ไฟฟ้า เครื่องปรับอากาศ และสวิตช์เครื่องปรับอากาศ เพื่อจะได้เปิดปิดอุปกรณ์นั้นได้ถูกต้อง สถานที่จอดรถ มีป้ายกำกับจุดจอดรถราชการ จุดจอดรถสำหรับผู้มาติดต่อราชการ มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบชัดเจน เกณฑ์สิ่งแวดล้อมดี แสงสว่าง หลอดไฟอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานไม่ชำรุดเสียหาย มีแสงสว่างที่เพียงพอในการทำงาน การระบายอากาศ มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ ตั้งอุณหภูมิเหมาะสม ป้ายถอดปลั๊กออกเมื่อเลิกใช้งานกรณีพัดลม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ภายในห้องมีอุณหภูมิที่ไม่ร้อนและไม่เย็นจนเกินไป เสียงความสั่นสะเทือน ไม่มีการพูดคุยเสียงดังรบกวน หรือสร้างความรำคาญเดือดร้อนแก่คนในห้องทำงาน มีป้ายเตือนงดใช้เสียงรบกวนคนทำงาน ขยะมูลฝอย มีการจัดการที่รองรับขยะ แยกขยะเปียกแห้งอย่างเหมาะสม มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ ควบคุมการจัดการขยะ มีการเก็บขยะออกจากห้องทุกวัน บริเวณรอบอาคารสำนักงาน มีป้ายบอกทางเข้าออกบริเวณประตูสำนักงาน มีป้ายบอกชัดเจน เส้นทางเดินรถในหน่วยงาน มีสัญลักษณ์ลูกศรบนพื้นบอกเส้นทางเดิน มีภูมิทัศน์สวยงาม และป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เกณฑ์มีสุขนิสัย เสริมสร้างนิสัยรักความสะอาด บนโต๊ะทำงาน จัดวางเอกสารเป็นระเบียบ มีอุปกรณ์บนโต๊ะทำงานเท่าที่จำเป็นในการปฏิบัติงานไม่เกิน สิบ อย่าง โต๊ะทำงานมีสภาพสะอาด กิจกรรมลดเลิกบุหรี่และสิ่งเสพติด มีกระดานให้ความรู้หรือข้อมูลด้านโทษ พิษของบุหรี่ การลดสูบบุหรี่ มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ติดอยู่ในที่สามารถมองเห็นง่ายเป็นระเบียบเรียบร้อย การดูแลสุขอนามัยของบุคลากรและเพื่อนร่วมงาน มีกระดานให้ความรู้ข้อมูลด้านสุขภาพอนามัย การป้องกันโรคระบาดติดต่อโดยทั่วไป
มีตู้ยาหรือกล่องรักษาพยาบาลประจำหน่วยงานที่สามารถนำไปใช้ได้ตลอดเวลาราชการ กิจกรรมการออกกำลังกาย กำหนดเวลาออกกำลังกายร่วมกันบริเวณโต๊ะทำงาน หรือสถานที่ที่เหมาะสม
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กร ให้เป็นหน่วยงานเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ